สื่อจีนจับตาจุดอ่อนกมลาแฮร์ริสหลังโจไบเดนถอนตัวชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ
Y WORLD
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจีนจะหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่นางกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีโจไบเดนให้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐปี 2567 แต่สื่อจีนที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์และบรรดาผู้ใช้โซเชียลมีเดียของจีนต่างก็มองค่ะว่านางแฮร์ริสเป็นรองประธานาธิบดีที่อ่อนแอและการลงเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของนางแฮร์ริสจะไม่ส่งผลกระทบต่อจีนซึ่งมีระบบเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกหนังสือพิมพ์ The Global Times ซึ่งเป็นสื่อที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนรายงานโดยอ้างความเห็นของผู้เชี่ยวชาญจีนโดยระบุค่ะว่าผลงานในทำเนียบขาวของนางแฮร์ริสถือว่าธรรมดามากและระบุด้วยค่ะว่านางแฮร์ริสขาดประสบการณ์และผลงานที่จะทำหน้าที่ประธานาธิบดีนอกจากนี้ค่ะสื่ออีกรายหนึ่งของรัฐบาลจีนระบุค่ะว่านายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันมีความสามารถมากพอที่จะโค่นเอาชนะนางแฮร์ริสได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับประธานาธิบดีไบเดนสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มเว่ยป๋อของจีนต่างก็ตั้งกระทู้ว่านายทรัมป์มีแนวโน้มที่จะชนะการเลือกตั้งหรือไม่โดยแฮชแท็ก Biden Exit ได้ดึงดูดผู้เข้าชมได้ประมาณ 490 ล้านครั้งและการสำรวจผู้ใช้ออนไลน์ 12,000 รายแสดงให้เห็นค่ะว่าเกือบ 80% คิดว่าพรรครีพับลิกันจะชนะในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะสำหรับการหนุนนางกมลาแฮร์ริสให้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตเพื่อลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนปีนี้แข่งกับนายโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีไบเดนถูกสมาชิกพรรคเดโมแครตกดดันให้ถอนตัวจากการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผลงานที่ย่ำแย่ในการดีเบตกับนายโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันเพราะการดีเบตในครั้งนั้นทำให้ผู้คนกังวลเกี่ยวกับอายุของไบเดนและคิดว่าเขาไม่สามารถชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเดโมแครตหรือไม่เพราะนาทีนี้ชื่อของนางกมลาที่มาแทนที่ดูจะเป็นรองทรัมป์เสียเหลือเกินค่ะ
Y WORLD.